มาทำอาหารน้องหมากันครับ วันนี้จะใช้เนื้อปลาเป็นส่วนผสมหลัก มีวัตถุดิบแค่ 5 อย่างเอง เราจะทำเมนูผัดกันนะ หมอจะใช้เนื้อปลาดอลลี่ปริมาณ 500 กรัม เราก็รวนเนื้อปลาให้สุกสัก 3-4 นาที ตามด้วยข้าวกล้อง 120 กรัม ผักกาดแก้ว 80 กรัม ใบพาสลีย์สับละเอียด 1 ช้อนโต๊ะ ผัดกลับไปกลับมาจนอาหารสุกเป็นเนื้อเดียวกัน เมื่ออาหารหายร้อนแล้ว ให้เสริมน้ำผึ้งลงไปปริมาณ 1/4 ช้อนชา โดยน้ำผึ้งจะสามารถช่วยกลบกลิ่นคาวของเนื้อปลาได้ จากนั้นให้คลุกผสมเป็นเนื้อเดียวกัน เมื่อทำเสร็จแล้วให้ตักแบ่งอาหารออกเป็น 4 ส่วนเท่าๆกัน สามารถดูปริมาณการให้ได้ที่ลิงก์ด้านล่าง ในแต่ละชามให้ใส่แคลเซียมเสริมลงไป 1 เม็ด เพื่อทำให้อาหารมื้อนี้มีสารอาหารครบถ้วนสมดุลมากยิ่งขึ้น เสร็จแล้วขอให้น้องหมาถูกใจอาหารมื้อนี้นะครับ